สวัสดีครับคลิปนี้ซมกกิมาเฮ็ดแกงเนื้อใสกะทิพริกแกงใส่มะเขือแล้วก็ใสขิงครับโอ้ซื้อเมนูวจะเป็นยาวครับขั้นตอนแรกครับเอากะทิลงครับเขียวตั้งแต่งมันจงหน่อยครับแล้วก็เอาพริกแกงลงครับเป็นพริกแกงเผ็ดพริกแกงเคี้ยวหวานพริกแกงไตย,ย่งกระเหลวแต่ครับม,มัตเตมีนี่ครับเนือนน้องวงห่ากรซอุ่ยใส่บาง,บาง ใส่ลงไปครับเขียวเห้เนื้องวมันสุกจักน้อยก็เอาน้ำเปล่าลงไปครับหรือว่าสียเอาหางกะทิก็เลยครับแล้วแต่สะดวกเกลือครับนิดหน่อยรดดีของสวดใส่ไปแล้วบ่บกจากนั้นครับน้ำเดือดจักน้อยครับเอามะเขือลงครับมะเขือตัวนี้ก็ไปปาดหรือว่าหั่นแซนําเกลือเลยนะครับเร้วก็ยังสีบ่บ่ดำครับนี่ครับปิดฝาไว้จักน้อยกับน้ำพอเดือดจักน้อยใส่น้ำตาลลง พอเป็นเสิร์ฟครับจักหน่อยน้ำปลาปนคนให้เขากันครับทิมไว้มันเดือดใส่ใบบะกูดครับอันนี้มันกระขาดอยู่อันอันนั้นด้วยครับเด้ออลาผ้าขามเปียกพวกมีกับบีบกหนาวใส่ครับยังมีพวกมีก็ใส่ลงไปครับน้ำตาลห้ับาดใส่เอาจริงหละจักหน่อยเขียวซองครับเขียวแหลกใส่น้อยพอขื่อเลยหามเรือแล้วครับกหั่นขิงซอยลงไปครับ ยักษสีว่าแกยงยังครับถ้าใส่น้ำปลานิดหน่อยก็สิเป็นแกงปลาครับหมด้องใส่หวานแฮงนี่ครับลแล้วละครับหน้าตามาครับซิม